เอาไปทำไมเอาไปรีไซเคิลเลยครับ มันใช้ไม่ได้แล้วนะ การที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองฮอตไหม เวลากินน้ำบนเวทีต้องมีคนกรี๊ดนะฮะ คนอะไรก็ไม่รู้ชมตัวเองนะฮะ นะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่าจ๋าขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เรียกเหมือนโกรธได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เรียกเหมือนโกรธฤทธิ์เลย
จ้า ป้าขโมยซีน ของเยอะมากจริงออกแต่ละงานนะครับกลับขึ้นบ้านทีละรถเข็นนะครับตอนนี้นะครับซื้อคอนโดไป2ห้องจะซื้อห้องที่3ไปเก็บของโดยเฉพาะ เยอะมากจริงนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่า ขออยู่ด้วยว่ะ น้ำท่วม น้ำท่วมก็ไม่กล้าล้อเล่นก็สงสารประชาชนที่แบบว่าน้ำท่วมอยู่เมื่อเช้าก่อนมาเพิ่งดูข่าวนะครับสงสารเนาะเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมเดี๋ยวนี้นี่แหละจะมีกิจกรรมที่ช่วยนะครับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็ถ้าเกิดมีข่าวประกาศว่านี่ไปช่วยที่ไหนก็อย่าลืมไปช่วยกันนะครับหรือว่าเป็นโครงการไหนก็ช่างนะครับอยากให้ช่วยกันนะฮะเพราะว่าก็น่าสงสารเขาเนาะนะครับแต่ตอนนี้ เรามาร้องเพลงกันดีกว่านะครับ3เพลงต่อไปนี้นะครับขอให้ นะ เอาทิชชู่ไปกางเป็นร่ม โอ้ยงงงงงง เราไปสนุกกันดีกว่ากับ3เพลงนี้นะครับใครอยากเต้นเต้นได้เลยครับเพลงนี้เป็นเพลงของนี้ครับกขคครับ อยากส่งเพลงให้ฟังตอนที่เธอนั่งอยู่กับใครใคร อยากส่งรูปแต่ก็โทรไป เวลาข้างในคงมีใครอยู่ อยากสื่อข่าวทุกคนที่เข้ามาชอบเธออยากเช็คดู One two three ขอก็คือเก็บใจให้เธอขอคือขอเพียงได้เจอหัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร แต่ขอคือคอย เธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยก็ขอ เอาขอเสียงคนชอบเป็นกขอคอหน่อยเร็ว กขอคอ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  ถ้าเจอเธอสักนิดก็ยิ่งทำผิดเธอคิดถึง อย่างน้อยๆสุดก็ไม่ลืมก็คือตามที่มาฉันไป ที่จริงก็ขอไม่ได้เป็นตาขวางขอของใคร ที่จริงมีที่มาอยากให้เธอเข้าใจเดี๋ยวฟังอีกทีแล้วกัน อย่าทำใส่ ก็ขอ ทิ้งฉันเลย ทิ้งฉันเลยเหตุผล ที่รู้ไว้ เอาทางนี้ร้องได้ไหม ก็คือเก็บใจให้เธอ ขอคือขอที่ได้เจอหัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร ขอคือขอคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอ รอบที่ใครร้องได้ช่วยร้องเด้อ ขอคือเก็บใจให้เธอ ขอคือขอที่ได้เจอหัวใจดวงนี้มันมีแต่เธอไม่เคยมีใจให้ใคร คือขอคือคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอ ขอคือขอที่ได้เจอและข้อสุดท้ายที่มีแต่เธอไม่ต้องมาจากหัวใจ ขอคือคอยเธอทุกวันเมื่อไรจะสนใจฉันมองกันสักหน่อยฟังแล้วโปรดอภัยให้ก็ขอ